ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ พ่อใจดีสิมามาพามาตาม ลาวพัฒนามาแก้โตกันมาแก้แค้นกันพี่น้องเจ็บปวดรวดร้าวกันมาแต่วันศุกร์ แล้วพี่น้องเนาะครับเนาะเจ็บปวดเสียเหลือเกินพี่น้องซีหยังก็ได้แต่ว่าบ่แม่นซีซีพี่น้องเอ้ยออกมาก็สี่สี่อีหลีพี่น้องเอ้ย พ่อใจดีก็เสียใจแห้งนะครับเนาะฟันให้ซีอย่างเดียวแต่ว่าขอให้ซีก็ได้แต่ว่าบ่แม่นซีซีพี่น้องดันมาเป็นซีซีให้พี่ให้น้องซะจะแม่นหลีกกินเฮาคักหลีกกินเฮาแน่พี่น้องเอ้ยนะครับเสียใจแห้งพี่น้องบ่ต้องเสียใจเนาะให้แต่พ่อใจดีเสียใจผู้เดียวให้พี่น้องดีใจมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าโศกหมานคือเก่าพี่น้องนะครับพี่น้องครับพ่อใจดีฝาก ไอ ดี ไลน์นำแน่ก็แล้วกันสามเบอร์สาม ไอ ดี พี่น้องนะครับเนาะเพื่ออยากเข้ากลุ่มหวย น้อยหวยลาวหวยไทยหวยพัฒนาหวยหุ้นทุกสิ่งทุกอย่างธกสออมสินพอใจดีมีให้เบิดหรือว่าต้องการให้ฟันธงหรือว่าสอบถามเลขใดมาดีเลขใดมาบ่ดีต้องการให้พ่อใจดีแบบใดพ่อใจดี มีแนวทางให้พี่ให้น้องแน่นอนนะครับเนาะให้พี่น้องถามมา พ่อใจดีก็สิตอบไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องครับ พ่อใจดีสิพาไปติดตามแนวทางของปู่ทองนะครับเนาะ ของปู่ทองพี่น้องเนาะว่าเพิ่น เอาแนวทางดีๆมาฝากพี่ตอนน้องแบบใดพี่น้องนะครับเนาะสิบงวดกับผ่านมาแล้วพี่น้องงวดสิบเอ็ดงวดสิบสองหลุดพี่น้องงวดสิบสามสิเป็นจังไดพี่น้อง ไปตามกันเลยพี่น้องนะครับเนาะวันที่ยี่สิบสามพี่น้อง วันที่ ยี่สิบสามเด้อ วันที่ ยี่สิบสามกค สองห้า หก เจ็ดเด้อนี่พี่น้องกคสองห้าหกเจ็ดพี่น้องนะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่ทองเด้อ นะครับ พ่อใจดีสิได้ฟันธงเลยได้อพี่น้องเด้อว่าบ่มีเวลาพี่น้องเพราะว่าไปธุระนะมือสองมือพี่น้องนะครับได้สิฟันธงให้มืออื่นได้อพี่น้องเด้อ ฟันธงให้พรุ่งนี้เพราะว่ารอรอหยังว่าสิฟันมื้อนี้แหละพี่น้องแต่แนวทางอาจารย์ยังบ่มาฮอดก็มีพี่น้องก็เลยฟันบ่ได้เนาะเลยสิขอเพิ่นฟันให้มืออื่น รวบรวมกันแล้วก็สิฟันมืออื่นพี่น้องทั้งหกสำนักเลยพี่น้องฟันที่เดียวไปเลยให้พี่ให้น้องพิจารณากันไว้เตรียมตัวเตรียมใจแก้แค้นล้างแค้นเฮาพี่น้องนะครับ พี่น้องมาเบิ่ง วิธีการจับคู่ของปู่ทองพี่น้องเนาะว่าเพิ่นวิ่งหยัง ให้หยังพี่น้องนะครับ มืออื่นพี่น้องฟันธงเดี๋ยวสิฟันธงให้เด้อมืออื่นเด้อ นะครับวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องวิ่งบนล่างของปู่ทองคืออะไรพี่น้องนะครับ ปู่ทองวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับเนาะ ห้า เจ็ดพี่น้อง วิ่งบนล่างห้ากับเจ็ดสำหรับของปู่ทองเด้อ นะครับ ปู่ทองวิ่งห้ากับเจ็ดพี่น้องนะครับนี่แนวทางของปู่ทองพี่น้อง วิธีการจับคู่ของปู่ทองพี่น้องให้จับตาเบิ่งดีๆสำนักใดอาจารย์ใดที่ว่าตรงกันฟันตรงกันพี่น้อง ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับเนาะนี่คือแนวทางว่าเท่าไป พี่น้องให้พี่น้องจับตาเลือกเบิ่งคือจังฟันธงซีเนี่ยพี่น้องพี่น้องขึ้นเบิ่งเอา นะครับเปรียบเทียบกันเลยนะครับ เนาะ สี่สี่สาม สี่สี่สามนี่พี่น้องเอาถ้าตัดเล่น อันนี้เขาก็บ่เข้าใจหรอกพี่น้องอันนี้มันเป็นแค่ความเขาคิดซื่อๆถ้าเล่นสองตัวก็สี่สี่นี่พี่น้องเจ็ดเจ็ดไปจังซี่ ศูนย์สามไปจังซี่มันบ่ตรงกันตัวใดมันตรงกันเท่ากับเบิ่งเอาพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางความคิดพ่อใจดีวะ แนวทางความคิดพ่อใจดีเนาะ ให้พี่น้องพิจารณาเอานำ เบิ่งไปนำแนวทางมันขึ้นมันลงจังใดพี่พี่น้องก็พิจารณาเอา คำว่าเพิ่นเด่นหกก็คือว่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันพี่น้องก็หัวขึ้นหัวลงแค่นั้นพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางปู่ทองจับคู่ให้พี่ให้น้องมีหยังแหน่พี่น้องไปเบิ่งกันนะครับ ห้า ห้าสามพี่น้อง นะครับ ห้าสี่ ห้า ห้าหก ห้าแปด นะครับพี่น้อง นี่คือแนวทางของปูทองเด้อพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของปูทองนะครับจับคู่ให้พี่ให้น้องเอาไว้พิจารณากันพี่น้องนะครับ ถึกตาต้องใจพี่น้องแบบใดบ่ถึกตาต้องใจก็บ่เป็นหยังผ่านก็ได้บ่เป็นหยังแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน หลายๆพี่น้องให้กำลังใจแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เพิ่นก็สิได้มีกำลังใจเอาแนวทางเด็ดๆมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องนะครับชุดต่อมาพี่น้องมาเบิ่งชุดต่อมา เจ็ดอะไรพี่น้องมาเบิ่งต่อกัน นะครับ เจ็ด สี่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด พี่น้อง นี่คือแนวทางปูทองนะครับนี่คือแนวทางของปูทองพี่น้องนะครับที่จับคู่จับคิง ให้พี่น้อง นะครับพี่น้องนะครับให้พี่น้องพิจารณาไว้เบิ่งเป็นแนวทาง เอาไปคิด เอาไปคำนวณเบิ่งนำกันซอยกัน หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ เนาะ พี่น้องเห็นดีเห็นชอบเห็น ความงาม ก็ลงทุนพี่น้องนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เบิดพี่น้องนะครับให้พี่น้องจำไว้เด้อทุกสิ่งทุกอย่างอีหยังก็เป็นไปได้เบิดพี่น้องบ่มีผู้ใดสามารถที่สิรู้ล่วงหน้าแนวทางว่าสิมาตัวใดพี่น้องนะครับอันนี้เอาไปประกอบเป็นพิธี พี่น้องน่าลงทุนจังค่อยลงบ่น่าลงทุนกับผ่านพี่น้อง ไม่น่าลงทุนก็ผ่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดีหน่อยวันมื้ออื่นพี่น้องวันพรุ่งนี้พ่อใจดีสิฟันธงรออีกสามอาจารย์ก่อนพี่น้องรออีกสามอาจารย์เด้อและสิฟันธงให้เทื่อเดียวพี่น้องฟันธงเพราะว่าพ่อใจดีสิไปธุระเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอของปู่ทองไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ